มาดูว่าเจออะไรเข้าให้ หญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดที่ตามมา เจอแล้วที่นี่ ต้นใหญ่ เยอะ ตามถนนนี่ใช่หมดเลย เป็นความบังเอิญบังเอิญ วันนี้จะต้องทำการเก็บซะแล้ว เยอะมากเลยค่ะทุกคน มีแต่ต้นใหญ่ๆ ใช่หมดเลยเนี่ย หมาแมวขี้ใส่กระจุยกระจาย ต้นใหญ่มากๆ